สวัสดีครับ กลับมาอัปเดต ข่าวสารความเคลื่อนไหวของ ข่าวเชลซีกันนะครับ ก็วันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสอง นะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มอัปเดตข่าวกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นข่าวของทางด้าน เอ็นโกโลกองเต้นะครับ เอ็นโกโลกองเต้นี่ตอนนี้ มันมีข่าวว่าเรอัลมาดริดน่ะสนใจที่จะ ดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ แล้วทีนี้กองเต้ ก็ได้ออกมาปฏิเสธว่า เขา ไม่ต้องการที่จะย้ายไปไหนนะครับ ไม่ต้องการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนะครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาเล่นกับเชลซีนี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็มีความสุขดีแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า เขาโฟกัสที่เชลซีเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีภารกิจ สำคัญที่ เชลซีอยู่นะครับ จึงไม่ต้องการที่จะย้ายไปไหนนะครับ นะครับ ซึ่งกองเต้ก็ได้พูดมาประมาณนี้ครับว่าผมอยู่กับเชลซี ผมยังมีผมยังมีเป้าหมายอยู่ที่นี่ เรื่องที่อื่นพูดนั้นไม่สำคัญเลย มันไม่สำคัญเลยผมอยู่กับเชลซีและผมต้องการมีสมาธิกับเชลซีเท่านั้น นะครับ เขาก็พูดประมาณนี้นะครับ ก็ ผมดูแล้วเนี่ยสำหรับข่าวนี้นะครับ ผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า คือกองเต้เขาก็เพิ่งจะต่อสัญญาใหม่ด้วยนะครับ ต่อสัญญาใหม่ประมาณห้าปี แล้วก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเยอะเยอะมากๆครับตอนนี้ เรียกว่าเยอะที่สุดใน บรรดานักเตะในสโมสรเชลซีแล้วแหละครับตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า คิดเล่นๆนะครับถ้าเกิดว่า เรอัลมาดริดต้องการซื้อกองเต้จริงๆนะผมว่า โอเคอะอย่างน้อยมีประมาณ อ่าร้อยร้อยล้านเปิดร้อยล้านปอนด์ขึ้นนะครับอืม อ่าประมาณร้อยร้อยล้านปอนด์ขึ้นนะผมคิดว่างั้นนะ อืม ครับ คิดว่าเชลซีก็คงไม่ขายด้วยหรอกครับสำหรับกองเต้นะ อืม ขายไปก็ หมดกันนะครับ นักเตะตัวดี แถมยังมีอาซาอีกที่ มีข่าวกับเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับอืม อ่าเดี๋ยว ก็ จบไปนะครับสำหรับกองเต้ก็เขาก็มาปฏิเสธข่าวนี่แหละครับ ว่าไม่เป็นความจริงนะครับที่จะย้ายไป เรอัลมาดริดนะครับ ก็มาว่ากันที่ข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวของทางเด่นทางด้านเอเดนอาซานะครับ เอเดนอาซา เอ่อเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเขาก็มีข่าวว่าประมาณว่าเอ่อ มีข่าวว่า เรอัลมาดริด ได้ตกลงเซ็นสัญญากับเอเดนอาซาแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ตอบรับข้อตกลงนี้แล้ว ในเซ็นสัญญาประมาณห้าปีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ เอเดนอาซาก็ได้ออกมา ปัด ข่าวนี้นะครับว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับ ก็อยู่เขาอยู่ในระหว่างที่ รับใช้ทีมชาติเบลเยียมอยู่นะครับเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ กับเรื่องนี้ มันมีนักข่าวไปถามเขาถึงเรื่องนี้นะครับเขาก็ ออกมายิ้มนะครับบอกว่าปัดข่าวลือทันทีครับเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร จากข่าวลือที่ออกมาเขาก็บอกว่าอีกว่าตอนนี้ผมโฟกัสเกมที่ทีมชาติเท่านั้นนะครับ อืม แล้วมันก็ เอ่อมันมี ข่าวมาอีกนะครับว่าสกายสปอร์ตอ่ะ เอ่อ บอกว่าเชลซีปัดข้อเสนอของเรอัลมาดริดนะครับที่ ยื่นขอซื้ออาซาที่หกสิบล้านปอนด์นะครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็ผมมองดูแล้วเนี่ย ราคาประมาณหกสิบล้านปอนด์นี้ผมดู ดูว่ามันน่าจะน้อยไปนะครับ สำหรับค่าตัวอาซานะ เชลซีก็มีข่าวแล้วครับว่าเชลซีปัดข้อเสนอเข้าไปหกสิบล้านปอนด์นะ ผมมองว่าอาซาน่าจะประมาณสัก เออต้องมีร้อยล้านปอนด์ขึ้นนะนะ นะครับถ้าเกิดว่าย้ายจริงๆนะ อันนี้มันก็ยังไม่แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกอะ่ะ ต้องรอจบฤดูกาลก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่าเขาจะ อยู่ต่อหรือว่าจะย้ายนะครับ ก็เป็นข่าวลือ ค่อนข้างเยอะครับ นะ ตราบใดที่ยังไม่ต่อสัญญาใหม่นะ มันจะเป็นข่าวลืออย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ บางทีสื่อของ ต่างประเทศก็ ก็เสนอข่าวมา ค่อนข้างเวอร์เหมือนกันครับ เหมือนกับขายข่าวมากกว่านะครับ แล้ว พวกทางเว็บไทย เพจไทยเนี่ยก็ก็ไป ไปตีความออกมานะครับแล้วเอามาลงเพจลงกลุ่มนะครับนะ แล้วทีนี้ มันก็มีข่าวอีกว่าเรอัลมาดริดอ่ะถ้าเกิดว่าเขาล้มเหลวในการคว้าเอเดนอาซาร์นะครับ เขาก็กะว่าเขาจะไปคว้าเฟลิเป้ อันเดอร์ซอนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแทนนะครับ อืมนะครับ ก็ ขอให้จริงนะครับ อย่าไปเอาอาซาไปแล้วกันนะครับ ผมว่าแฟนๆก็คงจะ happy กันครับที่ที่เขาจะไม่ย้ายนะอาซานะ หลายคนก็คงอยากให้เขาอยู่ต่อแหละครับ อืม อ่ะ ก็ ก็รอดูกันต่อไปครับ อีกไม่นานแล้วแหละเดี๋ยว ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วครับมันเหลือแปดนัดน่ะนั่นแหละ นะครับอ่ะ มากันที่อีกข่าวหนึ่งครับ ข่าวนี้เป็นข่าวของ รูเบน ลอฟตัสชีกนะครับ ที่ออกมาเปิดเผยว่าแดนนี่ ดริงวอเตอร์นะครับ บอกว่าเขาเป็นตัวโจ๊ก เรียกเสียงฮาประจำทีม เชลซีเลยนะครับแดนนี่ ดริงวอเตอร์นะก็เป็นข่าวสนุกๆครับที่ เขาตีข่าวออกมา ว่านี่แหละครับลอฟตัสชีก นะบอกว่าดริงวอเตอร์เป็นตัวโจ๊กนะครับอืม ก็ดริงวอเตอร์เนี่ยตอนแรกย้ายมาเชลซีเขาก็หวังว่าที่จะ ยกระดับ การลงเล่นให้กับทีมใหญ่นะครับ แต่ว่าเอาไปเอามาแล้ว มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างที่เขา อยากให้มันเป็นนะครับ กับมาเขาซื้อมาปุ๊บก็ โดนดองครับตั้งแต่ ซารี่เข้ามาเนี่ย ก็ผมเห็น แต่ผมรู้สึกว่าเห็นในช่วง ช่วง pre-season เนี่ย ผมว่าเห็นเขาลงอยู่นะ pre-season ในช่วง pre-season นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นมาในช่วงเปิดฤดูกาลก็ ก็แทบไม่เห็นลงเล่นเลยก็ว่าได้อะนะครับ แม้แต่ตัวสำรองก็ยังไม่เห็นเลยครับ อืม ซึ่ง ผม เคยเห็นซารี่เขาออกมาให้สัมภาษณ์กันเกี่ยวกับนักข่าวที่มาถามแดนนี่ ดริงวอเตอร์ครับ เออ เขาก็ซารี่เขาก็พูดประมาณว่า เอ่อดริงวอเตอร์เนี่ย เล่นไม่เข้าระบบเขาไม่เข้าแผนของเขานะครับ อืม เนี่ยเขาก็พูดประมาณนี้แหละ ในระบบของเขาอ่ะสี่สามสามเนี่ย แต่ผมดูแล้วดริงวอเตอร์เขาน่าจะเข้าระบบกลางสองคนหรือเปล่านะ นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาอยู่เลสเตอร์ อยู่กับกองเต้เนี่ยเขาก็เล่นกลาง กลางคู่กับกองเต้นะครับ นะ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมว่าถ้าเกิด ซารี่ออกอืม แล้วเชลซีได้โค้ชมาใหม่ เปลี่ยนระบบระบบใหม่นะครับ อืม น่าลองให้โอกาสดริงวอเตอร์ดูนะครับ เหมือนซื้อมาแบบ ไม่ได้ใช้อะเสียของเปล่านะ คนนี้เป็นดริงวอเตอร์นี่เป็นนักเตะของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับเนี่ยคนนี้ เออน่าจะ ให้โอกาสเขาหน่อย ลงเล่นหน่อย มาก็ หงอยเหงาอยู่ในทีมนะครับ แต่ก็ผมก็มองดูแล้วว่าเขาคงจะ เออไม่อยากไปเครียดอะไรมากมายนะ ก็เลยแบบ เรียกเสียงฮา ในทีมนะ จนลอฟตัสชีก็ออกมาพูดประมาณว่าเออเป็นตัวโจ๊กประจำทีมไปแล้วอะไรนะครับนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่า หลังจบฤดูกาลเนี้ยตอนแรกมันมีข่าวด้วยแหละดริงวอเตอร์นะครับว่า ว่าเหมือนเขา ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะเหมือนจะย้ายออกจากทีมนะ แต่สุดท้ายเอาไปมาก็ ก็ไม่ได้ย้ายไปไหน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เชลซีนี่แหละครับ นะ มันต้องรอดูจบฤดูกาลด้วย ก็ไม่แน่นะจบฤดูกาลอาจจะไปก็ได้นะครับ เพราะว่าโอกาสลงเล่นแทบไม่มีเลย หรือว่าบางทีซารี่อาจจะไปก็ได้นะ หรืออาจจะอยู่ต่อก็ได้นะซารี่อ่ะ เออเพราะว่าผมมองดูแล้วว่าถ้าซารี่ถ้าเหตุผลที่ซารี่จะอยู่ต่อ ก็อาจจะเป็นเรื่อง เอ่อทำทีมได้แชมป์นะครับ แชมป์ยูโรยูโรปาลีกอะครับเพราะว่า ผมว่าผลงานเขาดีนะครับยูโรปาลีกเนี่ย เออตอนนี้ก็อยู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายอะ แล้วก็มีทีมแข็งแค่ อย่าง อาร์เซนอลกับนาโปลีนะครับ นั่นแหละแล้วอาร์เซนอลก็เจอกับนาโปลีด้วยมันก็ยังไม่แน่ดูว่า ว่าทีมไหนจะชนะอืม ถ้าเกิดว่านาโปลีชนะอืม ก็มีโอกาสที่เชลซีจะไปเจอกับนาโปลี เออแต่แต่เชลซีก็ต้องผ่าน สลาวีปาร์คปาร์คให้ได้ก่อนนะครับอืมนั่นแหละ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับนะ อืมสลาวีปาร์คนะครับนั่นแหละ ก็ต้องผ่านให้ได้ก่อน อืมถ้าเกิดว่าเอ่อซารี่ทำทีมได้แชมป์ยูโรปาลีกเนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่เขาจะได้อยู่ต่อนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าได้แชมป์ยูโรปาลีกแล้ว มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับอืมอันนี้มันได้ไปอัตโนมัติเลยนะครับ เออไม่ต้องไปรอ ว่าเราจะได้ ลุ้นอันดับสี่หรือเปล่าติดอันดับสี่หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ยตอนนี้ในลีกนะผมมองดูแล้วว่า เออผมว่ายังพอมีลุ้นนะสำหรับอันดับสี่นะ ตอนนี้มัน มันเหลืออยู่แปดนัดนะครับสำหรับ สำหรับแต้มที่ที่เราห่างอยู่เนี่ยตอนนี้มัน มันยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ห่างจากอันดับห้าอันดับหก เออไม่ใช่ไม่ใช่อันดับ ห่างจากอันดับห้าอันดับสี่อันดับสามนะครับนั่นแหละ ว่าผมว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ยังพอมีลุ้นนะ อืม เดี๋ยว เอ่อวันวันอาทิตย์นี้ เดี๋ยวมีลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์อีกนะครับน่าจะตัดแต้มมันได้อีกนะ ยังมีโอกาสลุ้นนะครับผมว่าอันดับติด top four นะ อืม ก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับ เกมวันอาทิตย์นี้ก็เราก็ ไปเยือนคาร์ดิฟซิตี้นะครับ ในเวลาประมาณ สองทุ่มห้านาที ยังไงก็ รอติดตามกันนะครับสำหรับ เกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ คงมีข่าวสารอัปเดตประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม